เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆก็มีการอธิบายมาจากทางสตม.อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะบอกว่าที่ออกมาได้เร็วเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวนักท่องเที่ยวขอ e-visa มาก่อนดังนั้นก็เลยไม่ต้องใช้กระบวนการนานแล้วช่วงที่มานักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างน้อยแต่ภาพที่มันปรากฏออกมามันค่อนข้างจะแย้งกับคำอธิบายที่มันเกิดขึ้นด้วยนอกจากนี้รายละเอียดที่มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าจ่าย 7,000 ได้รับบริการที่ VIP ขนาดนี้มันอาจจะไปกระทบกระเทือนถึงศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจไทยด้วยหรือไม่กับการที่มี เงินจำนวนหนึ่งมาแลกกับการให้บริการในลักษณะของเหมือนการรับจ็อบพิเศษด้วย แนวทางหลังจากนี้ในการที่จะตรวจสอบพฤติการที่เกิดขึ้นของตำรวจเรื่องของการใช้รถที่มีสัญญาณวับวาบที่ตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นรถส่วนบุคคลแต่ไปดัดแปลงจะดำเนินการในลักษณะไหนเพิ่มเติมนะคะพูดคุยกับ พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกตำรวจที่อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านโฆษกคะหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบยังไงบ้างคือย้ายตัวเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในภาพเข้าสปก.แล้วข้อเท็จจริงหลังจากนี้เนี่ยจะดูแลยังไงโดยเฉพาะในเรื่องของรถที่บอกว่าไปดัดแปลงเอาไปรับจ็อบเองนะคะ
ครับ อย่างที่นำเรียนให้กับสื่อมวลชนทราบมาก่อนหน้านี้แล้วเราคงต้องตรวจสอบทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่มีเรื่องของคลิปนี้นะบุคคลในภาพนี้ทั้งหมดรวมถึงคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยและรวมถึงในเรื่องของการปฏิบัติที่
ค่ะ
เป็นลักษณะของการทำธุรกิจที่มีการโฆษณาเชิญชวนไปยัง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือว่าเป็นโพสต์ที่อยู่ในจีนก็ดีหรือว่าที่ มีหลักฐานที่อยู่ในไทยก็ดีก็คงต้องตรวจสอบทุกๆอย่างก็เป็น2มิติมิติแรกก็เป็นมิติเคสนี้มิติที่2คือทำมากี่ครั้งแล้วมีลักษณะเป็นองค์กรกระบวนการอย่างไรเนี่ยต้องทำให้ครบมิติ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ทำในเคสนี้เนี่ยฮะท่านผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านได้สั่งการให้จเรตำรวจเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับร่วมกับ2หน่วยก็คือเรื่องของทางบชน.ก็คือเรื่องรถจราจรกับเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
บช.ท่องเที่ยวในเรื่องกรณีตำรวจเดินนำออกมาจนถึง
ค่ะ
อืม
จุดที่พบกันกับจราจร
ค่ะ
ในส่วนของรถเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีในเรื่องของการ ติดตั้งอุปกรณ์ไซเรนนะครับก็คือเอารถส่วนตัวเนี่ยมาติดตั้งอุปกรณ์สัญญาณไฟวับว่าสัญญาณไซเรนสัญญาณเสียงเนี่ยโดยไม่ได้อนุญาตนะครับ
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปติดนะครับแล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เราคงต้องมีการเรื่องของการ ขยายผลในเรื่องของการ บุคคลที่มีการติดต่อว่าเป็นยังไงบ้างให้ทราบข้อจริงทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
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 ก็คิดว่าตอนนี้มีการดำเนินการทางวินัยแน่นอนส่วน
อืม
อืม
เรื่องของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ รายการที่มีใครติดต่อประสานงานมานะครับในเรื่องจุดที่เราคงต้องมาดูกันแล้วตั้งแต่ต้นทางเลยว่านักท่องเที่ยวชาวจีนแม่ลูกเนี่ยเป็นภาษา
ค่ะ
อืม
ใครมีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนอื่นไม่เกี่ยวข้องด้วยไหม
ค่ะ
ครับแล้วก็ทำอะไรบ้างทำในส่วนที่เป็นลักษณะของการเดินไปอยู่ในจุดไหนและไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนใด
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้รู้สึกว่าเรา เรามีคนอื่นที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าทำเป็นบริษัทรับเงินอย่างไรนะครับตรงจุดนี้ทั้งสามนายเนี่ยได้ไปช่วยราชการที่สปก.แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในส่วนของการ สอบสวนนะครับในเรื่องของการขยายผลเนี่ยคิดว่าอีกวันสองวันคงทำความกระจ่างได้ครบทุกอย่างให้กับประชาชนแต่ในส่วนที่ต้องดำเนินคดีก็ต้องดำเนินไปส่วนวินัยแล้วก็อาญาอย่างอื่นเนี่ยเราก็คงดูอยู่นะครับเบื้องต้นคง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของนักท่องเที่ยวคนจีนเนี่ยค่ะใครจะมีหน้าที่ในการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคะ
ครับในส่วนของกรรมการเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของเจเลแล้วก็บชน.แล้วก็ในส่วนของท่องเที่ยวต้องคุย ว่ายังไงก็คงต้องมีการเรียกหรือว่ามีการติดต่อว่าให้ถ้อยคำว่าเป็นยังไงบ้างสำนวนหรือว่าข้อเท็จจริงจะได้ครบถ้วน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะข้อมูลจากการสอบในเบื้องต้นนะคะฝั่งของทางเจ้าหน้าที่3นายที่ปรากฏข้อมูลว่าเข้าไปมีส่วนในบริการเนี่ยพอจะทราบแล้วหรือยังคะว่าจุดเริ่มต้นเข้าไปได้ยังไงนะคะ
คือทราบเบื้องต้นเฉยๆแต่คงอาจจะยืนยันตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเป็นคำกล่าวอ้างของคนที่ให้ปากคำมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีการติดต่อมาจากอย่างไรแต่ยังไงก็คงขอตรวจสอบให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าพูดวันนี้เป็นอย่างนี้แล้ววันพรุ่งนี้สรุปไม่ใช่อีกเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
อืม
ว่ามันก็จะไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านโฆษกคะก่อนหน้านี้เคยมีการร้องเรียนหรือว่ามีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการมีรถนำขบวนแบบนี้มา ไม่ใช่กับนักท่องเที่ยวด้วยในประเทศเราเองก็มีในลักษณะนี้เหมือนกันหลังจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับภาพลักษณ์ต่อไปเพราะก็ต้องยอมรับว่าภาพที่มันออกมามันดูไม่ดีเลยกับทางองค์กรนะคะ
ครับก็ต้องยอมรับว่ากระทบต่อภาพลักษณ์เป็นอย่างมากนะครับก็คงจะต้องมีการรื้อฟื้นในเรื่องของกฎระเบียบที่เราได้ออกไว้และได้กำชับมาอย่างตลอดนะครับว่า
ค่ะ
ในการกระทำลักษณะไหนเนี่ยมันต้องประชาสัมพันธ์ให้กับทาง คนอื่นเนี่ยรับทราบด้วยในเรื่องของการหลักการหลักเกณฑ์การใช้รถนำ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ขบวนต่างๆเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ใช้ตามหลักเกณฑ์และผู้บัญชาอนุมัติถูกต้อง ในส่วนนี้ก็ต้องเรื่องที่สองก็ต้องกำชับให้กับผู้บัญชาทุกระดับชั้นท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านสั่งเลยว่าตั้งแต่ท่านรองผบ.ผู้ช่วยจนถึงผู้บัญชาการนะครับจนถึงผู้การผู้กำกับเนี่ยจะต้องดูแลกำกับดูแลในเรื่องของการ
อืม
ความประพฤติของตำรวจในเรื่องของการเข้าเวรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการไปดูแลอำนวยความสะดวกใดๆก็ตามไม่ใช่แค่สนามบินแต่เป็นเรื่องของจราจรหรือเรื่องของอื่นๆในเรื่องของ
ค่ะ
การดำเนินการต่างๆที่ตำรวจเรา ใช้เวลาส่วนตัวก็ดีหรือเวลาราชการก็ดีเนี่ยไปเหมือนกับก็พูดภาษาตรงๆนะว่ารับ
อืม ไป
ค่ะ
จ็อบเนี่ย
รับจ็อบค่ะ
การ ดำเนินการโดยเด็ดขาดทุกรายนะครับถ้าเกิดพบว่า
ค่ะ
ผู้บัญชามีส่วนรู้เห็นเนี่ยก็จะต้องดำเนินการไปถึงผู้บัญชาด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ลักษณะของการรับจ็อบแบบนี้เนี่ยมันคือการเรียกรับไหมคะในทางการตรวจสอบเนี่ยมองว่าความผิดที่ควรจะเกิดขึ้นหากมีพฤติกรรมเช่นนั้นจริงๆคืออะไรคะ
คือกำลังดูอยู่นะครับมันแบ่งเป็นสองสามประเด็นประเด็นแรกเนี่ยทำเป็นรูปแบบบริษัทกระบวนการเลยหรือไม่มีการโทรมีการทิ้งเบอร์เลยเนี่ยผมว่านี่หนัก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็มีการเพื่อนฝูงตำรวจที่เคยอนเป็นลักษณะที่ว่าส่วนตัวกันมา
อืม
ก็จะดูตามพฤติการแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทุกพฤติการเนี่ยก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราคงต้องมาดูในเรื่องการเข้ากฎหลักเกณฑ์ในการวินัยอาญาอย่างไรหรือไม่แล้วก็ดำเนินการไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอันนี้จะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมไหมเพราะว่าบางกระแสข่าวก็บอกว่ามีการติดต่อขอความร่วมมือมาจากบุคคลที่อาจจะใกล้ชิดกับนักการเมืองด้วยตรงนี้เนี่ยจะต้องตรวจสอบไปถึงลักษณะนั้นด้วยหรือไม่นะคะว่าใครที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆคงยังไม่ ต้องพูดถึงคนนอกแต่ว่าเรายืนยันตั้งแต่แรกตั้งแต่ให้ข่าวเลยว่าถึงใครก็จะต้องตรวจสอบหมดครับแต่คงไม่ขอกล่าวว่าจะต้องเป็นนักการเมืองต้องเป็นบุคคลไหนบุคคลยังไงเพราะจริงๆทำทุกมิติอยู่แล้วเพราะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าการดำเนินการมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่1 ถึง 10นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราคงต้องเราคงไม่ทำครึ่งๆกลางๆเพื่อรู้แล้วเนี่ยใครโยนไปถึงไหนถึงไหนเนี่ยก็คงต้องดำเนินการแต่ความผิดของใครหรือว่ามีเรื่องที่จะบกพร่องอย่างไรเนี่ยก็มาดูในแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
ฐานที่จะทำการไปนะครับ
ค่ะ ท่านโฆษกคะเราได้รับข้อมูลมาว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่มีการรายงานเรื่องพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางสังกัดที่เข้าไปมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งบางหน่วยเนี่ยเขาก็รับทราบพฤติกรรมของกำลังพลในสังกัดเพียงแต่ว่ามันก็มาเจอปัญหาเรื่องของการขาดกำลังพลแล้วก็สุดท้ายต้องวนเวียนกลับมาทำแบบนี้แล้วก็เกิดปัญหาอีกค่ะตรงนี้จะเป็นประเด็นที่จเรจะตรวจสอบด้วยไหมคะ
ด้วยครับท่านจเรเนี่ยท่านก็คงจะต้องมีเรื่องของการ ดำเนินการเกี่ยวกับกำลังพลสำคัญเหมือนกันเพราะว่ากำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าที่ต่างๆก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการถ้าเกิดว่าดำเนินการแล้ว สัมผัสประชาชนแล้วเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเราคงต้องออกไปนั่นอาจจะ
อืม
ค่ะ
กระทบกับการปฏิบัติงานก็ต้องมีการ refill นะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกำลังพลให้เพียงพอ
ค่ะ
อืม
โดยที่จะป้องกันไม่ให้คนที่มีปัญหาเนี่ยเข้ามาและคนป้องกันเนี่ยต้องได้รับโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะให้ไปอยู่ที่อื่นอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีโทษก็ไม่ได้
ค่ะความชัดเจนเรื่องนี้จะปรากฏได้สักกี่วันนี้คะมีการวางกรอบไว้ไหมว่าผลจะ
ค่ะ
วัน
ต้องออกในกี่วันนะ
สองวันก็ชัดเจนแล้วครับวัน
ค่ะ
ค่ะ
สองวันก็ชัดเจนขอเวลาวันนี้วันหนึ่งก็คิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะมีเรื่องของความชัดเจนในกรณีทั้งหมดได้นะครับ
อืม
ค่ะแล้วค่ะ
ค่ะแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ